ไม่วันนี้หนึ่งชุดครับหลวงพ่อกวยทันยุคทันท่านเสกทุกองค์นะมา เน้นแบ่งเหมือนเดิมครับองค์แรก เอาองค์นี้ก่อนเลยนี่ องค์แรกครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับเนื้อว่านผงจินดามณีนะครับองค์นี้สภาพสวยเลยสังเกตดูนะครับองค์นี้จะเป็นมวลสารทั้งองค์เลย แน่นทั้งองค์ นี่นะครับเห็นไหม ถ้าดูข้างหลังจะเห็นชัดมากว่า เป็นมวลสารแน่นทั้งองค์เลยเนื้อว่านผงจินดามณีนะครับ นี่ ปี15ออกวัดโฆสิตารามอันนี้ทันท่านแล้วพระสวยมากถ้าใครอยากได้ปกโพสวยๆมวลสารดีๆทันท่านเสกนี่เลย นะหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามองค์นี้ครับแบ่งบูชาครับปกติผมแบ่งอยู่ 2,500 องค์นี้เอาไป 2,300 รวมส่งพอไปไวๆ อ่ะเอาของหายากนี่ของหายากพ่อกวยเสกปุโตเสกบ้างพระสวยนี่ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จสารพัดดีครับหลังศิวลีนี่ วัดราชนัดดาปี15และองค์นี้เป็นเนื้อใบลาน เนื้อผงใบลานแก้น้ำมันนะครับแล้วมีทาทองด้วยองค์นี้นะครับแบ่งบูชาครับก็แบ่งบูชาแค่ 4,500 ครับ พี่ๆทาทองแจ้งมาการนะครับ 4,500 ไม่แพงครับโอเคไปต่อครับอ่ะนี่เอาพระทอดพิมพ์บ้าง อันนี้นะครับเป็นพระทอดพิมพ์วัดนก ครับก็คือหลวงพ่อกวยนะครับเอาพิมพ์วัดนกเนี่ย มาทอด นะมาทอดนะครับเป็นพระเก่าเป็นพระเนื้อดินเก่านะครับเนื้อดินเนื้อผงเก่าแล้วก็พิมพ์เนี่ยสวยแล้วท่านก็เลยมาทอดนะครับแล้วข้อดีของพระทอดพิมพ์เนี่ยคือเป็นพระที่หลวงพ่อกวยสร้างเองแล้วก็มวลสารท่านเองท่านเสกเอง ออกวัดท่านด้วยแบบนี้น่าใช้ไหมครับปี15นี่และใครไม่อยากได้องค์ใหญ่นะองค์นี้กำลังดีเลย นี่นะครับพิมพ์วัดนกและพิมพ์นี้สวยครับอันนี้พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำเลยเนื้อผงน้ำมันปี15นะครับทอดพิมพ์น่าใช้อันนี้แบ่งบูชาครับ ปกติแบบนี้นะครับทอดพิมพ์เนี่ยต้อง 1,500 2,000 นะทอดพิมพ์ 1,500 2,000 ไม่แพงครับพระทอดพิมพ์พระท่านทำเองอะ พระท่านทอดพิมพ์เองอะ อันนี้นะครับแบ่งบูชา อยากจะได้สัก 1,500 ถึง 2,000 องค์นี้แบ่งบูชาครับเอาเท่านี้พอเอา 1,100 พอ เอา 1,100 พอ นี่แบ่งคุ้มๆไวๆครับมีองค์เดียวนะทอดพิมพ์วันนกก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะพี่ๆ 1,500 ยังถูกเลยเอา 1,100 นี่พร้อมเลี่ยมต่างหาก อ่ะไปต่อครับมาทอดพิมพ์ไหนๆพูดถึงทอดพิมพ์แล้วทอดพิมพ์ต่ออีกหนึ่งพิมพ์เลย นี่ก็อีกหนึ่งพิมพ์ที่น่าใช้ครับคนต้องการมีลงชื่อชัดเจน องค์นี้เป็นพระสมเด็จทอดพิมพ์พระครูละมูล วัดสุทัศน์ครับนี่ ทอดพิมพ์พระครูมูลวัดสุทัศน์ และองค์นี้เนื้อเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับแล้วก็เห็นไหม องค์นี้มีผงพุทธคุณเยอะเห็นไหมมีฝ้าขาวๆขึ้นนะครับเห็นไหม เนี่ย องค์นี้สวยครับองค์นี้สวย เนื้อสวยมวลสารเห็นก้อนมวลสารเลยนี่เห็นไหม อันนี้จะแก้ผงพุทธคุณหน่อยเนื้อแบบพระท่านสร้างเลย นี่ ก็แบบองค์เมื่อกี้เลยข้อดีครับคือ พระท่านสร้างเองครับ ทอดพิมพ์พระครูมูลมา แบ่งบูชาครับ 2,500 ไม่เอาเอาไปครับไวๆแบ่งให้1องค์เท่านั้นนะครับไม่มีอีกแล้วนะพี่ๆ เอาแค่ 1,900 พอองค์นี้ ให้องค์เดียวนะครับ 1,900 พอปกติผมแบ่ง 2,000 กว่าครับไปต่อครับ นี่แบ่งไวชุดนี้บอกเลยว่าน่าสนใจทุกองค์เลย มา ของไฮยักษ์ต่อ นี่ อันนี้ครับเป็นสมเด็จสามเหลี่ยมงาแกะปี21เลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ อันนี้สามเหลี่ยมพิมพ์นี้หายากครับ แกะสามเหลี่ยมแบบนี้หายากสร้างน้อยกว่าปกติ นี่ครับ แบบนี้ 3,000 4,000 ก็ไม่แพงครับเป็นงานะ แล้วเป็นสามเหลี่ยมด้วยเลี่ยมเดิมจากวัดปี21อ่ะองค์นี้แบ่งบูชาครับไม่พูดเยอะเอา 2,500 รวมส่ง ผมเคยได้ประมาณ3องค์เองซึ่งแบ่งองค์ละ 2,000 2,500 2,700 ไปหมดเลยนะครับ มีองค์นี้เพิ่งได้มาเอา 2,500 นี่แบ่งไวๆพระสวยครับกรอบเลี่ยมเดิมจากวัดด้วยแล้วก็กรอบไม่แตกด้วย พระสวยสมบูรณ์เอา 2,500 นี่ ใครอยากได้ของหายากหน่อยนี่เลยแล้วขนาดกำลังดีด้วย อ่ะต่อ นี่นะครับ อันนี้เป็นพระลีลาทอดพิมพ์เหมือนกันนี่ เนื้อผงน้ำมันนะครับปี15ออกวัดโฆสิตาราม นี่ เห็นไหมหลังเรียบนะครับปกติหลังจะตกอุ้มอุ้มอุ้มนะครับแล้วแต่องค์ไปอันนี้หลังเรียบด้วยอันนี้หายากนะหลังเรียบเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับปี15ออกวัดโฆสิตาราม หลังเรียบ เป็นลีลาเนื้อผงน้ำมันนะครับใครอยากได้พระลีลาสักองค์หนึ่งนี้เลยอันนี้ผมแบ่งเบาๆแล้วกันปกติลีลาผงน้ำมันก็ต้องมี 1,200 1,500นะครับองค์นี้ผมเอา900รวมส่งพอ นี่เน้นแบ่งใครอยากได้พระลีลากำลังหาอยู่พระลีลาสวยๆองค์เล็กๆไม่ใหญ่มากกำลังดีนี่เลย แล้วเป็นผงน้ำมันทอดพิมพ์ต่างหากพี่ๆ1,000 กว่าบาทนี่โคตรถูกนะเอา900แบบนี้ไม่ปิดจะปิดแบบไหนครับถูกไหม อ่ะโอเคมีแบ่งหนึ่งองค์เท่านั้น และองค์สุดท้ายครับองค์นี้เป็นสมเด็จปกโพอันนี้ของหายากเลย เป็นสมเด็จปกโพเนื้อผงน้ำมันดำเป็นปกโพกิ่งพิมพ์ใหญ่ นี่องค์นี้หายากตรงนี้แหละครับพิมพ์นี้หายากอยู่แล้วนะครับ มันจะมีเนื้อผงน้ำมัน เนื้อผงพุทธคุณด้วยนะครับพิมพ์นี้แต่ว่าเนื้อผงน้ำมันก็หายากแล้วเนื้อผงพุทธคุณก็หายากแต่เนื้อผงน้ำมันดำนิยมที่สุดครับหายากสุดเลย องค์นี้องค์แรกที่ผมเคยได้ เนื้อผงน้ำมันดำนะผมเคยได้เนื้อผงพุทธคุณผงน้ำมันเคยได้หมดแล้ว องค์เนี้ยผงน้ำมันดำเนี่ยองค์แรกเลยหายากจริง นี่ แล้วพระองค์นี้สวยด้วยผงน้ำมันดำนะครับ นี่ น่าใช้บอกเลยหายากอย่างนี้นะครับน่าสะสมน่าบูชา แล้วผงน้ำมันดำเนี่ยคือนิยมที่สุดแบบนี้พี่ๆถ้าปล่อยแรงๆคือ 4,000 4,500 ก็ได้ครับ อย่างปกโพย้อยเนี่ยปกโพย้อยว่าหายากแล้วอันนี้หายากกว่าอีกนะปกโพย้อยผมก็แบ่ง 4,500 นะครับ อันนี้ปกโพกิ่งพิมพ์ใหญ่อ่ะมันเป็นพิมพ์ที่สร้างไม่เยอะนะครับ ดังนั้นน่าใช้จริงๆและหายากจริง นี่รุ่นนี้พิมพ์นี้เนื้อนี้นะครับอ่ะเนื้อผงน้ำมันดำครับสวยขนาดนี้นะครับ มีตรงนี้เปิดนิดนึงนะนี่แจ้งก่อนผิวเปิดนะครับแต่ว่าไม่ได้ พุทธคุณไม่ได้หายหรือว่าเนื้อไม่ได้หักนะครับเป็นแบบผิวเปิดหน่อยนึง อ่ะของหายากแบบนี้นานๆมาทีนะพี่ๆแล้วก็ไม่รู้จะมาอีกเมื่อหรือเปล่านะครับแบ่งบูชาครับแบบนี้ 4,500 5,000 ไม่ต้องครับเอาไป 2,300 รวมส่งพอ ย้ำนะครับพิมพ์หายากผงน้ำมันดำนะครับองค์นี้ผมได้มาเบานะผมถึงแบ่งราคานี้ได้นะครับถ้าองค์หน้าอาจจะ 4,000 4,500 นะครับ พิมพ์นี้เนื้อนี้ องค์นี้แบ่งองค์เดียวครับเอาแค่ 2,300 รวมส่ง นี่ แบ่งให้องค์เดียวนะพี่ๆผงน้ำมันดำราคาถูกขนาดนี้นะครับไม่มีแล้วผมบอกเลย อ่ะโอเค ใครสนใจตรงไหนนะครับทักไลน์ที่ UNGFC8 ได้เลยครับหรือดูใต้คอมเมนต์ได้เลยผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้ว ใครเพิ่งดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับใครคอมเมนต์ให้ใครแชร์ให้ขอบคุณมากๆครับวันนี้สวัสดีครับ